แอะแอะ Accord มาแล้วแม่จ๋าปีใหม่ไมล์น้อยตัว minor change คันนี้พลาดไม่ได้เลยใครที่มองหา Accord ไมล์น้อยๆอยู่นะครับ คันนี้น่าสนใจมาก 2.0 EL ปี 2018.19 นะครับ ราคารายละเอียดตัวรถทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้ผมมาอีกแล้วน่าจะคุ้นตาบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอารถคันเดิมมารีวิวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คันนี้เป็น Accord G9 นะครับ 2.0 EL ปี 2018.19 และที่สำคัญนะครับ คันนี้ไมล์ 80,000 ไมล์ 80,000 นะ ใครมองหา Accord ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาผ่อนสบายๆกระเป๋านะครับ ต้องคันนี้เลย ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ผมขอฝากนิดนึง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมี Honda หรือว่าเป็นรถแบบหัวหัวรถท็อปๆเนี่ย จะมารีวิวให้พี่ได้รับชมกันแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาที่บริษัทของเราได้นะครับ บริษัทเพชรยนต์เราอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีนบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถเองได้ มาลอง test drive มาลองเดินชมบรรยากาศก่อนได้ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ใช่ปัญหา ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศไทย แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบ ขึ้นรถสไลด์ส่งได้ทั่วประเทศ ยกเว้นบนเกาะนะครับ ได้หมดทุกที่เลยไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูสุดหล่อคันนี้กันหน่อยดีกว่า Honda Accord G9 2.0 EL นะครับ ปี 2018.19 เรียกได้ว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น G10 คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากแล้วก็เลขไมล์เนี่ย 80,000 เท่านั้นเอง ไฟหน้าได้มาเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Minor Change นะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟ Daytime Running Light ทุกอย่างเป็น LED นะครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกสปอตไลท์ด้านล่างก็ได้มาเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตัวกันชน ด้านหน้าชุดตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ดีไซน์ออกมาหรูหราทันสมัยน่าใช้งานมากๆนะครับ คันนี้บอกราคาค่าตัวเลยแล้วกัน คันนี้ 659,000 นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 11,000 เท่านั้น ตลอดสัญญาพี่ๆมีรายได้ตั้งแต่ 22,000 ขึ้นไป มาเอารถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไมล์ 80,000 มาดูตัวล้อกันหน่อย ล้อเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวย ได้มาเป็นแบบขอบ 18 เรียกได้ว่าเต็มซุ้ม fitment สวยตั้งแต่โรงงานเลยนะครับล้อเป็นขอบ 18 ดิสเบรกหน้าหลังให้มาเรียบร้อยนะครับ โครงสร้างด้านในเดิมแน่นอนนะครับ โช้คสปริงไม่มีเปลี่ยนนะครับ เดิมมาตั้งแต่โรงงาน คันนี้บอกเลยไมล์วิ่งมาแค่ 80,000 เท่านั้นเองนะครับ รถอยู่ในสภาพที่โคตรสมบูรณ์ กระจกมองข้างเนี่ยจะได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ปรับพับอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเป็นแบบ LED รวมไปถึง lane watch มีมาให้เรียบร้อยแล้ว 2.0 EL นะครับ ก็มิติตัวรถภาพรวมจะดีไซน์ตกแต่งไปด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ก็ความเป็น luxury ของ Accord ให้มาเต็มทรงเลยนะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม มีปุ่ม Smart Entry มาให้แบบนี้ เรียบร้อย กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในนิดนึง เริ่มจากหัวน็อตแก้มกันก่อนเลย ไม่มีขันไขงัดแงะแกะเกาแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ วิ่งมาแค่ 80,000 โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะครับ ภายในไม่มีชำรุดเบาะสภาพ ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ มาดูฝั่งเสาบีกันบ้างหัวน็อตต่างๆ ไล่เลียงจนมาถึงด้านล่างเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไขงัดแงะแกะเกาแผ่นเพจเพจเขียวเพจแท้เพจเดิม ครบแบบนี้ตามตำราแน่นอนพี่ๆใครมีเซียนๆอยู่ในบ้านนะครับ เรียกมารับชมคลิปนี้ได้เลยนะฮะว่ารถสภาพเกรด A โครงสร้างเกรด A เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะมาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ดูกันแบบครบๆเลยนะครับ ภาพรวมคันนี้นะผมขอพูดถึง interior นิดนึงภายในนะครับ ก็จะดีไซน์มาเป็นสีเบจทั้งหมด ตัดด้วยสีดำแล้วก็ลายไม้นะครับ ก็ความ luxury ให้มาเต็มๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของม่านมือมาให้แบบนี้นะครับ นั่งสบายแน่นอนด้านหลังหายห่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบั้นท้ายกันบ้างดีกว่า ตัว Minor Change บั้นท้ายเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ย จะได้มาเป็นแบบ Light Guiding 3 เส้นแบบนี้ตัว Minor Change ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้นะ ตัวก่อน Minor Change จะได้เป็น LED แบบเส้นเดียว แต่อันนี้เป็นแบบ Light Guiding 3 เส้นเรียบร้อย อาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ BM นิดนึงนะครับ ขออภัยสาวกยุโรปด้วย ค่อนข้างคล้ายนะ แต่ว่าสวยมากนะครับ สวยมาก ด้านท้ายเนี่ยแบต Accord โลโก้ Honda แล้วก็รวมไปถึงแบตที่เป็น iVTEC ทุกอย่างอยู่ครบแท้เดิมโรงงานนะครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อย ตกแต่งไปด้วยเส้นโครเมียมที่ฝากระโปรงท้ายและกันชนด้านล่างเป็นโครเมียมแบบนี้สวยงามน่าใช้มาก มาดูช่องเก็บสัมภาระหน่อย กว้างใหญ่มากแล้วก็ไฮไลท์ของ Accord เลยคือ มีสลักดึงสามารถพับเบาะหลังได้แบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่มีงานอดิเรกในการไปปั่นจักรยานหรือว่าไปตีกอล์ฟนะครับ ตรงนี้สามารถขนถุงกอล์ฟและจักรยานไปได้เลย ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แล้วแต่การใช้งานเลยพี่ๆว่าพี่ๆไปใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ผมมองว่า เป็น segment เนี้ย น่าจะเป็นรุ่นเดียวแล้วมั้งที่พับเบาะได้ หากใคร มีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยรางน้ำนะครับ ตรงนี้รอยเชื่อมรอยต่อรอย spot ต่างๆ สวยงามใสปิ๊งนะฮะไม่มีร่องรอยละอองสีการทำสีมาแน่นอน ยาวจนมาถึงไฟท้ายด้านล่างตรงนี้ จากสแตนเล่นะครับ แท้เดิมไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างอย่างที่ผมบอกไปว่าผมรับประกันให้ คันนี้โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกับไมค์กอไมค์ไม่มีแน่นอนนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมทุกจุด หากไปตรวจพบตรวจเจอนะครับ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะฮะเดี๋ยวมาดู ในส่วนของพื้นที่การใช้งานด้านหลังอะไรต่างๆ กันหน่อยนะครับ เบาะได้มาเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพก็คือแน่นตึงฟูไม่ปริแตกขาด ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์มากๆ คันนี้วิ่งมาแค่ 80,000 เท่านั้นเอง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมานั่งนิดนึงนะครับ ด้านในโอ้โห ข้างในเหมือนยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลย legroom ด้านหน้าเหลือเยอะมากนั่งสบายเลย แทบจะนอนได้เลยนะครับ แล้วก็ headroom เนี่ย ผมสูง 178 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 178 สิ 168 2กำปั้นเนี่ยเหลือๆเลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างมาให้ แล้วก็ที่พักแขนเขามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ใส่แก้วได้แบบนี้ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในโคตรใหม่เลยนะฮะต้องใช้คำว่าโคตรใหม่เพราะว่ามันใหม่จริงๆ แล้วก็กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้ากันดีกว่าว่าฝั่งคนขับเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับออปชั่นให้มาประมาณไหนกับราคาค่าตัว 659,000 คันนี้ไมล์ 80,000 นะครับ อ่ะมานะครับขอเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับ แผงประตูเนี่ยได้มาเป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับนะครับ แล้วก็พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ เป็นสีดำ piano black แบบนี้ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถตั้ง memory seat ได้ 2 ตำแหน่ง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องนิดนึง ปรึบมาแล้วนะฮะ คันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะพี่ๆนะแบบนี้นะครับ มีปุ่ม Engine Start Stop มาให้เรียบร้อย มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันก่อนเลย เพราะว่าคันนี้เป็นไฮไลท์ของเขานะครับ เลขไมล์เนี่ย 83,398 กิโล ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์จะเป็นสีดำเป็นหลัก แล้วก็เป็นแสงสีขาวนะครับ ตรงนี้เนี่ยมี traction control มาให้ Econ Mode มีมาให้ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีตัวที่เป็น lane watch มาให้เรียบร้อย ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยดีไซน์ด้านบนจะเป็นลายไม้ แล้วก็วัสดุด้านล่างจะเป็นคล้ายๆหนังนะครับ ไม่มีลอกล่อนนะฮะ cruise control มีมาให้ ด้านซ้ายเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงปรับค่าต่างๆ ตัวหน้าจอมิดจอกลางตัวนี้ได้เลยนะครับ ผ่านพวงมาลัย มาดูหลักๆกันก่อนดีกว่า กล้องถอยเนาะมาดูกล้องถอย กล้องถอยมีมาให้มี guideline มาเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วก็ lane watch นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะมีภาพในมุมอับแสดงขึ้นมาแบบนี้ ให้มาครบแล้วนะครับสำหรับตัว Minor Change คันนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ HDMI นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ รับสายวางสายอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้ให้มาครบมากๆ หน้าจอทัชสกรีนตัวนี้เดิมโรงงานนะครับ แอร์ได้มาเป็นแบบ auto dual channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับคอนโซลกลางพี่ๆดูนะว่าใหม่แค่ไหน ใหม่มากๆ คันนี้ใครมองหา Accord ปีแบบไม่ลึกมากแล้วก็ไมล์น้อยๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่ๆนะครับ ตอบโจทย์แน่ๆ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ไฟส่องแผนที่มีมาให้รวมไปถึงที่ใส่แว่นด้านบน ดีไซน์คอนโซลด้านหน้าภาพรวมแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ สีเบจแล้วก็สีดำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีมาให้ประมาณนี้แหละ ผมถือว่าค่อนข้างครบเครื่องแล้วนะสำหรับ Accord นะครับ ด้านหน้าเนี่ยพอติดไฟนะเป็นเสน่ห์มากๆนะครับ ไฟ Daytime Running Light ติดสองข้างแบบนี้หน้าตาหล่อเหลามากๆ หล่อเอาเรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เครื่องยนต์น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ รหัส R นะคันนี้ R20Z เดี๋ยวมาเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะครับ รูกลมๆต่างๆ รูระบายความร้อนจากลายผลิต กลมทุกเม็ดนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่มี งัดไม่มีดึง ไม่มีถอดทำสีมาแน่นอนนะครับ รวมไปถึง หัวน็อตด้านหน้านะครับ เบ้าโช้คเนี่ยรอยแต้ม QC โรงงานยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีค้ำโช้คมาให้ด้วยจากโรงงานนะครับ ระบบ ABS มีมาให้ใช้งานได้ปกติคานต่างๆ ไล่เรียงไปเลยนะครับ สวยงาม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับ สบายใจได้นะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะฮะพี่ๆ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็คุณภาพรถเนี่ยสบายใจได้นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับ Accord G9 เดี๋ยวผมขอสรุปนะฮะคันนี้ เป็นตัว 2.0 EL นะครับ ปี 2019 ไม่ใช่ 19 สิ 18.19 นะครับ ราคาเนี่ย 659,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 11,000 นะครับ ขอรายได้ 22,000 ขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจยกหูมาขอสายเต้ได้เลย บอกว่า อยากซื้อ Accord กับเต้แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ